ในคนที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขานะครับ มันมีวิธีในการจัดการกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกแบบง่ายๆ ให้ลองมาทำตามนี้ครับ คนที่มีอาการปวดสะโพกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันอาจจะมีอาการเกร็งที่บริเวณสะโพกแบบนี้และอาจจะชาลงมาขา ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับตัวกระดูกสันหลังนะครับ เป็นอาการที่บริเวณสะโพก ดังนั้นเราลองมายืดกล้ามเนื้อท่านี้จะช่วยได้นะครับ วิธีการนะครับให้เราครับเอาขาวางแบบนี้ วางขาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ขาด้านหลังนะวางประมาณนี้ นะครับ วางแบบนี้ เสร็จแล้วครับให้เราก้มจับมือแบบนี้นะ แล้วก้มตัวไปข้างหน้าในลักษณะนี้ครับ มันจะตึงที่บริเวณสะโพกมากนะครับ ลองยืดดู นะครับ ถ้าใครที่สามารถจะก้มได้ก็ก้มลงไปเลยแบบนี้ แต่ถ้าใครถ้าหลังแข็งเหมือนผมเนี่ย ก็แค่ก้มไปข้างหน้าแค่นี้ก็พอละนะครับ มันก็จะตึงที่บริเวณสะโพกค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ายืดบ่อยๆแล้วกล้ามเนื้อเริ่มไม่ค่อยปวดแล้ว เราจะต้องเพิ่มความแข็งแรงที่กล้ามเนื้อด้วยนะครับ วิธีการก็ท่าเดิมเลยครับ แล้วนั่งแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราพยายามเขย่งตัวลุกใช้ก้นนะ ดันตัวขึ้นแบบนี้ ลงนะครับ ขึ้น ลงทำ10 ครั้งเป็น1เซตสักเซต2เซตนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะโพกได้ดีครับ ทำแบบนี้ทุกวันนะครับ กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกที่มันตึงร้าวลงขาจะดีขึ้นแน่นอนเลยครับ ใครอยากได้ท่าบริหารเพิ่มให้พิมพ์ว่าปวดสะโพกร้าวลงขากดหัวใจแล้วกดเซฟคลิปนี้ไว้ และเดี๋ยวผมจะมาสอนท่าเพิ่มให้กับอาการปวดสะโพกร้าวลงขานะครับ